ต้มยำ
นี่ก็ได้
มันห้าวจะตาย <laughs> มันห้าว มันห้าวลูกสาวป้าป้า ท่านบละฝนน่ะพ่อใหญ่ <laughs> จะไปทำงานยามใดก็มาวันนั้นละแดดเบิดมือ แดดจนไข่ เค็มหมดไง <laughs> เดี๋ยวคุณสามี มันต่อไฟอีก2ดวงเด้อ คือสิหุงคือสิสว่างขนาดแต่วันนี้ ยามเปิดไฟ <laughs> พวกนึกว่าตกลงมันรถเครื่องหรือรถยนต์วะ <laughs> ไฟมันคือหลายแท้ใช่ป่ะ <laughs> ฮะป๊าป๊า <laughs> ทำมันหุงคักๆ ทำเองนักเลงพอเด้สามีฉัน อีกอันหนึ่งกระจกมันจะเป็นฝ้าๆอีกอันทีนี้กระจกฝ้า อันนี้กระจกใส พูดหน่อยๆมากคักรถคันใหญ่ๆ <laughs> ไหวไหมล่ะป๊าป๊าเอ๊บ โอ้ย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 
ข้าวก็กิน
<laughs> เขาก็กิน ผมทำให้หมดแรง <laughs> แล้วดู เอ้ยมดแดง มดแดงเยอะขนาดเด้อป๊าป๊าพี่ออกไปทำแม่ มันไปกัดไข่เจ้าเด้
ไฟติดหมด
ฮะ
ไฟติดหมด
ติดหมดเลย แต่อีน้อยๆเป็นไฟเลี้ยวไงอีน้อยๆเนี่ยโอเค ทำงานแล้วสามีฉันเดินทางปลอดภัยนะคะ